สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสำหรับคลิปนี้อโกนิมานะคะ ก็เป็นคำถามที่ถามกันอยู่เรื่อยๆ ต้องรดน้ำอย่างไรอโกนิมาต้องการน้ำแบบไหน ใบจะสวย ต้นจะงามนะคะ ตัวนี้ก็เป็นคำถามที่เพื่อนๆถามบ่อยๆนะคะ ก็มาดู โดยธรรมชาติของอโกนิมาก็จะชอบน้ำในระดับปานกลางนะคะ ก็คือ ชอบมีความชื้น แต่ไม่ชอบแฉะ ไม่ชอบมีน้ำขังนะคะ เพราะว่าถ้าเราให้ความชื้นให้น้ำที่เยอะเกินไป รากอาจมีปัญหาได้นะคะ ก็ ไม่ให้น้ำขัง ซึ่ง ก็สิ่งสำคัญเลยจะขึ้นอยู่กับ วัสดุที่เพื่อนๆปลูกอโกนิมา นะคะ ถ้าหากว่าวัสดุที่ปลูกมีความโปร่งระบายน้ำได้ดี อันนี้การให้น้ำนะคะ ก็ให้น้ำ ได้บ่อยขึ้น แต่ถ้าหากวัสดุ ที่เพื่อนๆปลูกมีเนื้อดินนะคะ มีดินที่แน่น วัสดุที่ไม่โปร่ง ตัวนั้นการให้น้ำก็จะต้องลดน้อยลงไปนะคะ เพราะถ้าเราให้น้ำที่เยอะที่ชื้นแฉะเกินไป น้ำไม่ระบาย ตัวนั้นน้ำขังก็ส่งผลให้รากของอโกนิมา มีปัญหาได้นะคะ สิ่งสำคัญก็ขึ้นอยู่กับวัสดุปลูก ซึ่งวันนี้มาดูนะคะ อ่าตัวนี้นะคะ กระถางนี้ ไม่รดน้ำห้าวันนะคะ ก็ด้านบน วัสดุด้านบนมะพร้าวตัวนี้ นะคะ ก็จะแห้ง นะคะ มีความแห้งแต่ด้านล่างของเขา เพื่อนๆก็จะดูนะคะว่าด้านล่าง อ่ะ อันนี้คือ ข้างล่างของเขานะคะ ก็ไม่ถือกับไม่ถือว่าแห้งมากนะคะ เนี่ยขนาดห้าวันนะคะ เขาก็ยังมีความชื้นอยู่นะคะ ห้าวันยังมีความชื้นอยู่เพื่อนๆ อ่า ตัวนี้คือห้าวันนะคะ ส่วนตัวนี้ กระถางใหญ่นี้ อันนี้คือสามวัน สามวันไม่ได้รดน้ำก็มาดูนะคะ อ่ะเทให้ดูเนี่ยวัสดุด้านบน วัสดุด้านบนแห้งนะคะ แห้งแต่ด้านล่างของเขา ด้านล่างตัวนี้ ก็ยังมีความชื้นอยู่อีกนะคะเนี่ยความชื้นก็ยังมี อ่าอันนี้คือเป็น วัสดุที่เป็นมะพร้าวมะพร้าวสับนะคะเขาก็
ด้านบนแห้ง
ระบายน้ำ
ได้ดี
ข้างล่างยังมีความชื้นอยู่อันนี้คือห้าวันสามวันเขายังอยู่ได้นะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นก็คือสรุปอโกนิมาชอบน้ำปานกลางนะคะให้ดูที่วัสดุปลูกถ้าวัสดุด้านบนแห้งมากค่อยลดนะคะเพราะว่าตรงนี้เราต้องวางไว้ที่แสงลำไรอยู่แล้วนะคะวัสดุด้านบนแห้งแห้งแล้วค่อยลดนะคะเพื่อนๆก็จะได้รับน้ำที่เหมาะสมสำหรับอโกนิมานะคะ ก็ให้ดูที่องค์ประกอบอื่นด้วยก็คือลักษณะดินของแต่ละท่านบางท่านอาจจะไม่เหมือนกันนะคะดินที่มีความแน่นไม่ระบายน้ำได้ดีอันนั้นก็ให้เพื่อนๆเพิ่มความโปร่งให้อโกนิมานะคะเพื่อให้เขาระบายน้ำเสร็จแล้วการให้น้ำก็ประมาณนี้นะคะพี่นี่ก็จะบอกว่าในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเราไม่ลดเขาก็ไม่เป็นไรนะคะตัวนี้ถ้าเขาวางอยู่ที่แสงแดดลำไรนะคะในช่วงที่เราจะลดน้ำนี้ประมาณเว้นประมาณสองวันสามวันถ้าความชื้นในอากาศเยอะนะคะยิ่งไม่ต้องลดบ่อยเลยถ้าความชื้นในอากาศมีเยอะนะคะตัวนี้ก็ ไม่ต้องรดบ่อยให้ดูความชื้นด้านนอกด้วยถ้าอากาศแห้งช่วงหน้าแล้งหน้าหนาวหน้า หน้าแล้งมากๆตัวนั้นก็เราสามารถรดได้วันละครั้งนะคะตัวนั้นก็คืออากาศข้างนอกแห้งซึ่ง น้ำจาก วัสดุปลูกก็จะระเหยขึ้นได้เร็วนะคะวัสดุจะแห้งเร็วตัวนั้นก็ให้เพื่อนๆรดน้ำวันละครั้งได้นะคะก็ตัวนี้ให้ดูที่วัสดุปลูกเป็นหลักแล้วกันนะคะ ในแต่ละสถานที่นะคะก็กำหนดไม่ได้ว่าจะสองวันครั้งหรือวันละครั้งหรือสัปดาห์ละครั้งดูความชื้นด้านนอกเป็นหลักและวัสดุที่ปลูกเป็นหลักนะคะให้เพื่อนๆดูจากตรงนี้นะคะ อ่าอย่างตรงนี้ดูเหมือนด้านบนจะแห้งนะคะแต่ว่าข้างล่างเขายังชื้นอยู่ อ่าแบบนี้ ก็คือไม่ต้องไปลดนะคะข้างล่างก็ยังชื้นอยู่ไม่ต้องลดเขาก็ไปวางไว้ตรงที่แสงลำไรนะคะ อ่า แต่ถ้าหากใครอยากจะลดให้ใบเขาสดใสจะฉีดพรมที่ใบอันนั้นก็ได้เลยนะคะอ่าก็คือลด ผ่านเฉพาะด้านบนแบบนี้ อ่าลักษณะนี้อ่าเหมือนล้างใบอ่าอโกนิมาด้วยอย่างนี้ได้นะคะก็ เป็นการให้ใบสดใสให้ได้รับน้ำทางใบนะคะก็คือฉีดพรมด้านบน เอาละค่ะวันนี้ก็ตอบคำถามในเรื่องของอการให้น้ำอโกนิมานะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ